มดดำคชาภาพูดแล้วสาเหตุที่ปากเบี้ยว หลังไปพบแพทย์จนรู้ความจริงที่แท้น่ากลัวมาก จากกรณีชาวเน็ตหลายคนเห็นความผิดปกติบนใบหน้าของมดดำขณะเล่าข่าวกลางรายการแฉว่าปากเบี้ยวไม่เหมือนเดิมจนเกิดข้อสงสัยว่ามดดำไปทำอะไรมาจนทางแอดมินเพจรายการแฉต้องเฉลยว่ามดดำไปทำฟันและใส่อุปกรณ์รักษาฟันอยู่เลยทำให้เวลาพูดเหมือนจะปากเบี้ยวโดยล่าสุดค่ะมดดำได้ไปพบแพทย์และมาเปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่ต่อว่าอาการที่เป็นเกี่ยวกับระบบประสาทคู่ที่ 7 อักเสบซึ่งเกิดจากความเครียดและพักผ่อนน้อยจึงส่งผลให้เกิดอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงหน้าเบี้ยวครึ่งซีกแต่ว่าตอนนี้เริ่มค่อยๆดีขึ้นแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ